แพทองธาร นะจะรอดหรือไม่ นะครับหรือว่า จะรอดเพราะประเด็นอะไรบ้าง นะครับจะมีปาฏิหาริย์ไหมนะครับหรือว่า สามารถจะเคลียร์ได้ไหมคดีนี้หรืออย่างไร นะครับนะคืออย่างนี้คดีแพทองธารเนี่ยหรือท่านนายกแพทองธารหรือนายกอิง ประเด็นมีอยู่ 2-3 เรื่องคือ1นะครับคลิปเสียงเนี่ยข้อความมันชัดเจนไม่ต้องตีความผมเคยพูดหลายครั้งแล้ว ข้อความจะเป็นหมิ่นประมาทข้อความจะเป็นภัยต่อประเทศชาติหรือไม่ นะข้อความจะแสดงถึงความไม่ซื่อสัตย์สุจริต ในตำแหน่งนายกหรือไม่เป็นหน้าที่ของศาลคนตีความ ดังนั้นพี่น้องประชาชนนะครับหรือแม้กระทั่ง แพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีไม่ต้องไปตีความนะครับ ผมเป็นทนายมา39 ปีเวลาขึ้นศาลเนี่ยข้อความจะหมิ่นประมาทหรือไม่ศาลบอกคุณเดชา ไม่ต้องตีความเป็นหน้าที่ของศาล เพราะฉะนั้น ในคดีนี้ ข้อความ ในคลิปการสนทนา นะครับทางโซเชียลมันชัดเจนอยู่แล้ว ชัดเจนอยู่แล้วข้อความอะนะครับนะและข้อความที่จะทำให้นายกเนี่ย รอดคดี อะไรหลุดคดี หรือจะหลุดจากความเป็นนายกรัฐมนตรี ก็คือข้อความว่า ท่าน ต้องการอะไรหรืออยากได้อะไรให้บอกมานะเดี๋ยวหลานจะจัดให้ ข้อความเนี้ย คือฟังแล้วเนี่ย มันเป็นเทคนิคในการเจรจาต่อรองเพื่อให้การเจรจาต่อรองระหว่างสมเด็จฮุนเซนกับ นายกแพทองธารเนี่ย ประสบความสำเร็จและประเทศชาติได้ประโยชน์ไหมการพูดแบบนี้ได้ประเทศชาติได้ประโยชน์เนี่ยข้อความตรงนี้ครับข้อความแรก นะครับ นะถ้าศาลมองว่าอ๋อเป็นเทคนิคของนายกอิงนะ ก็พยายามจะหลอกจะล่อ นะครับอยากจะรู้ความต้องการที่แท้จริงอยากจะรู้ สันดานลึกๆของฮุนเซนว่าจริงๆแล้วฮุนเซนคิดอะไรอยู่นะครับเพื่อจะนำมาเป็นข้อมูลในการเจรจาเพื่อให้ถอนทหารถ้าศาลฟังอย่างนี้นะ แพทองธารก็ นะไม่หลุดจากความเป็นนายกแต่ถ้าเกิดศาลฟังแล้วเฮ้ย เราเป็นผู้นำประเทศไปคุยกับ นะครับผู้มีอำนาจของเขมรซึ่งเป็นศัตรูของเรา พูดแบบนี้เหมือนเราจะยกดินแดนให้กับ เขมรหรือเปล่าอยากได้อะไรมาก็บอกมาซึ่งเขมรก็บอกอยากได้เปิดด่านเขมรอยากได้อะไร อยากได้ปราสาทอยากได้ช่องบก อยากให้ประเทศไทยถอนทหารออกไปเขมรจะลุกเข้ามายึดปราสาท ถ้าฟังแบบนี้ก็แพทองธารก็ นะครับก็หลุดจากความเป็นนายกนะครับพี่น้องประชาชนฟังแล้วเป็นยังไง นะครับพอฟังคำพูดของคนสองคนคนหนึ่งชื่อสมเด็จฮุนเซน เป็นผู้นำของศัตรูอีกคนหนึ่งแพทองธารเป็นนายกของประเทศไทย นะครับซึ่งมีความรักชาติรักแผ่นดินนะเขาว่าอย่างนั้นนะ นะครับว่า ศาลท่านจะตีความแบบไหน เราไปดูผู้นำรัสเซีย นะครับแล้วก็ผู้นำยูเครน นะครับประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์บอกเฮ้ย นะครับยูเครนมาคุยกับรัสเซีย ยกดินแดนให้รัสเซียไปจะได้จบหยุดยิง ประธานาธิบดียูเครนบอกว่าอะไรแม้แต่ตารางนิ้วเดียวก็ไม่มีทางที่จะยก ดินแดนของยูเครนให้กับรัสเซียเห็นนะถ้าแบบนี้เขาเรียกว่า เป็นผู้นำ ยูเครนหัวใจยูเครน แม้แต่ตารางนิ้วเดียวนะครับไม่ยกอะไรให้ ประธานาธิบดียูเครนก็ไม่เคยบอกว่า ปูตินคุณอยากได้อะไรบอกผมนะ เดี๋ยวผมจัดให้มันก็ไม่มี นะครับนะอันนี้คือข้อความแรกดังนั้น นะครับคดีของแพทองธารชินวัตรก็ประเด็นอยู่แค่นี้ครับ ใครจะตัดคลิปไปนำเสนอได้เลยอันนี้คือการนำเสนอแบบกลางๆคือประเด็นแรกถ้าศาลมองว่า แพทองธารในฐานะนายกกำลังใช้กลยุทธ์ในการเจรจาต่อรอง นะเพื่อจะรู้ความต้องการที่แท้จริงของฮุนเซนจะได้เจรจาด้วยสันติวิธีให้ฮุนเซนถอนทหารออกไปถ้าแบบนั้นจบอยากได้อะไรให้ท่านบอกมาเลย นะเดี๋ยวหลานจะจัดให้ นะครับเนี่ยอันนี้แหละครับ ข้อความแรกนะครับก็ว่ายังไงได้คุยกลางๆ นะครับนี่ผมคุยกลางๆมันมีออกไปสองทาง ประเด็นต่อมา แพทองธารนายกรัฐมนตรีไทยคุยกับสมเด็จฮุนเซนประธานวุฒิ ของเขมรซึ่งมีอำนาจเต็ม ในการบัญชาการรบ บอกว่าอะไร นะครับแม่ทัพภาคสองเป็นฝ่ายตรงข้ามกับเรา นะครับ นะครับเพราะฉะนั้นข้อความนี้ก็เหมือนกัน ถ้าเกิดว่าศาลฟังว่าอ๋อเป็นเทคนิคในการเจรจา ไม่ต้องการให้ฮุนเซนมีความโกรธก็เลยพูดจาเอาใจฮุนเซนไป นะครับ นะครับแล้วก็นำเรื่องของแม่ทัพมาเป็นกลยุทธ์ในการเจรจาเพื่อ นะครับลดความไม่พอใจของฮุนเซนจะได้เจรจาสงบศึกได้ง่ายถ้าฟังแบบนี้ แพทองธารก็ยัง ไม่หลุดจากความเป็นนายกเพราะโอ้โหเทคนิคเหลือล้ำพูดง่าย นะโอ้โหเทคนิคในการเจรจาเหลือเฟือเหลือล้ำอันนี้แพทองธารก็อยู่ในตำแหน่งได้ต่อไป แต่ถ้าเกิดศาลฟังว่าอ้าวเฮ้ย เราเป็นนายกรัฐมนตรีของไทย แต่ทำไมเป็นหัวใจเขมรสมมุตินะในเรื่องสมมุตินะด้วยความเคารพนะ ทำไมเราไปตำหนิติเตียนนินทาแม่ทัพเราให้ศัตรูฟัง นะครับแล้วเราก็พูดถึงว่าโอ้โหประเทศเราไม่มีเอกภาพเลย แม่ทัพทหารนี่มันเราสั่งไม่ได้ เขามีเจ้านายของเขาส่วนเรานี่ก็ไม่มีอำนาจถ้าไปยุ่งมากก็เดี๋ยวเราก็จะมีปัญหาคือควบคุมทหารตัวเองไม่ได้ ไปเผยจุดบอดของ นะครับความลับของประเทศว่าโอ้โหฝ่ายการเมืองเพื่อไทยไม่สามารถสั่งทหารได้เพราะกลัวโดนปฏิวัติไอ้พวกนี้พูดไม่ฟังเอาเท่อย่างเดียวไม่ได้เห็นแก่ประโยชน์แต่ประเทศชาติ จะลบอย่างเดียวอะไรต่างถ้าแบบนี้เหมือนก็เราว่าแบบไปเปิดเผยความลับ เกี่ยวกับเรื่องความปลอดภัยทางทหารปัญหาความขัดแย้ง การเมืองภายในประเทศไปเล่าให้ศัตรูฟังถ้าแบบนี้ แพทองธารก็หลุดจากความเป็นนายก เพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้สองประเด็นเนี่ยก็แล้วแต่ว่า ศาลรัฐธรรมนูญท่านจะมองไปทางไหนล่ะครับนะครับอันนี้คือการให้ความรู้นะประเด็นสุดท้าย แพทองธารสู้คดีในศาลรัฐธรรมนูญว่าประเด็นว่า คนที่คุยด้วยไม่ใช่นายกเขมรไม่ใช่ผู้นำประเทศ ดังนั้นไม่ทำให้ประเทศชาติเสียหายเพราะฮุนเซนเป็นแค่ประธานวุฒิ นะครับนี่คือแนวทางการต่อสู้ถ้าศาลบอกอ๋อจริง นะครับหลานอิงคุยกับ uncle ฮุนเซน uncle ฮุนเซนไม่ใช่ผู้นำเขมรเป็นแค่ประธานวุฒิเป็นแค่พ่อนายก ถ้าแบบนี้ก็ แพทองธารก็ นะครับไม่หลุดจากความเป็นนายกแต่ถ้าศาลรัฐธรรมนูญบอกเฮ้ย ไอ้วุ้นเส้นเนี่ยตัวดีเลย เป็นคนบัญชาการรบสั่งยิงพลเรือนสั่งยิงปั๊มน้ำมันสั่งยิงนู่นนี่อะไรต่าง นะครับเป็นผู้มีอำนาจเต็มเราไปคุยกับผู้นำของศัตรูแบบนั้นได้ไงเหมือนกับจะยกดินแดนให้เหมือนกับเปิดเผยความลับเรื่องความปลอดภัยของประเทศซึ่งเกี่ยวกับความมั่นคงได้อย่างไรถ้าแบบนั้น แสดงว่านายกไทยไว้ใจไม่ได้ไม่ซื่อสัตย์ไม่สุจริต นะไม่เหมาะที่จะเป็นนายกรัฐมนตรีก็หลุดจากความเป็นนายก เห็นไหมอันนี้พี่เดเนี่ยคุยตรงไปตรงมาเนี่ย ฟังแล้วเพลินไหมล่ะฟังแล้วเพลินก็กดติดตามกดชื่นชอบกดไลค์กดแชร์ นะครับก็กราบขอบพระคุณทั้ง3แพลตฟอร์มอันนี้ใครจะตัดคลิปก็ตัดเลยนะตัดเป็นตอนๆไป นะคนก็ชอบเอาไปตัดคลิปตัดอะไรต่างพาดหัวดีๆ นะครับ นะอาจจะพาดหัวว่า นะแพทองธาร นะ จะหลุดคดีหรือหลุดจาก นายก ฟังทางนี้แน่เราต้องแบบนี้ นะครับ นะครับศาลจะตีความคำพูดแพทองธารแบบใด นะ เชื่อหรือไม่ แพทองธารทำเพื่อชาติ เชื่อหรือไม่ นะคำพูดของแพทองธารกับสมเด็จฮุนเซนคือเทคนิคในการเจรจาต่อรอง นะครับหรือเทคนิคในการที่จะยกดินแดนให้เขมรอะไรอย่างเงี้ยนะการพาดหัวอะไรต่างๆเนี่ยประเด็นมีแค่นี้เพราะฉะนั้นเวลาเราติดตามข้อมูลข่าวสารเนี่ยเราต้องศึกษาหาความรู้ จำจารย์เดไว้นะครับว่าหลักกฎหมายนะครับข้อความเนี่ยจะผิดกฎหมายหรือไม่เนี่ย ศาลเป็นคนตีความไม่ใช่คู่ความตีความ นะครับเนี่ยเช่นข้อความคำว่าสมมติตอแหลอย่างเงี้ยศาลก็ตีความว่าเป็นการดูหมิ่นไม่ใช่หมิ่นประมาท คำว่าโกงเงี้ยศาลก็ตีความว่าอะไรเป็นการหมิ่นประมาทไม่ใช่การดูหมิ่น นะครับแต่ถ้ามันโกงจริงอ่ะ ถ้าโกงจริงไม่หมิ่นนะครับแสดงความคิดเห็นโดยสุจริต นะครับบางคนเป็นบุคคลสาธารณะเรากล่าวหาว่าโกงก็แม่งโกงจริงๆอันนี้ก็ไม่มีความผิด เพราะ เป็นประเด็นสาธารณะประชาชนได้ประโยชน์ไอ้คนนี้เป็นคนขี้โกงแล้วแม่งก็โกงจริงๆก็เป็นประโยชน์สาธารณะ นะครับเพราะนั้นหน้าที่ของการตีความเป็นหน้าที่ของใครครับศาล นะครับนะเพราะนั้นก็ผมก็เป็นกำลังใจให้แพทองธาร นะครับเป็นกำลังใจให้ศาลรัฐธรรมนูญเป็นกำลังใจให้ทหารและพี่น้องประชาชนนะครับนะก็แล้วแต่ทุกคนนะครับ บางคนบอกผมก็ชอบเล่นเพื่อไทยไม่ใช่ครับเพื่อไทยเป็นนายก เพื่อไทยบริหารประเทศเพราะนั้นอะไรที่ผู้นำประเทศ ทำอะไรที่มันดูแล้ว อาจจะสร้างความเสียหายกับประเทศเราก็ต้องแสดงความคิดเห็นเพราะแพทองธารก็เป็นนายกของผมด้วย แพทองธารเป็นนายกของทุกคนเพราะนั้นจะทำอะไรต้องนึกถึง ประชาชนประเทศชาตินึกถึงการเสียดินแดน นะครับ ไม่ใช่ทำอะไรนึกแต่ครอบครัวชินวัตรไม่ใช่นึกถึงสมาชิกพรรคเพื่อไทยไม่ใช่ถึงแม้ผมไม่ได้เลือกแพทองธารมาแต่แพทองธารคือนายกของประชาชน ต้องฟังผม นะครับและผมเชื่อแพทองธารไม่ฟ้องใครทักษิณก็ไม่ฟ้องใครเพราะว่าเขาใจกว้างเขาเป็นบุคคลสาธารณะ แต่ถ้าบางคนไม่ได้หรอกอันนี้ว่าผมหัวใจเขมร <coughs> ว่าผมเข้าข้างเขมรไอ้คนนี้เป็นนักวิชาการจะตัดขาผม นะ นะโฆษณาให้บุคคลอื่นมาจะตัดขาผมจะจ่ายค่าเสียหายให้อะไรต่าง ไอ้แบบนี้ผมจะฟ้องนะครับอันนี้ก็ว่ากันไป ก็แล้วแต่นะครับ แต่จริงๆแล้วเป็นบุคคลสาธารณะเนี่ยมันต้องทนฟังอะไรได้เหมือนผมเนี่ย ไม่ฟ้องร้องใครอยู่แล้ว ใครจะแซะจะแควะจะอะไรต่างไม่เคยฟ้องร้องอะไรใคร นะครับพี่น้องสื่อมวลชนก็รู้ไม่เคยฟ้องสื่อฟ้องอะไรต่างไม่เคย นะครับไม่เคยนะฮะเพราะนั้นก็เรียนพี่น้องประชาชนว่าความเห็นต่างเป็นเรื่องที่ดี นะครับอันนี้คือเรื่องของแพทองธารนะครับรอดไม่รอดนะครับแต่ว่า เราก็เห็นเหตุการณ์แปลกๆตอนนี้แพทองธารเดินสายถ่ายรูปกับสสเดินสายถ่ายรูปกับเขาเรียกอะไรวะพรรคร่วมรัฐบาล นะครับนะแล้วก็หยุดการให้สัมภาษณ์